ถ้าไปเจอคนไม่เข้าใจไม่ต้องไปสงสัยลังเลเป็นธรรมดา นะคนที่ไม่เข้าใจจะมีมากเท่ากับดินมหาปฐพี คนที่เข้าใจเนี่ยมันมีแค่เศษดินปลายเล็บ ดังนั้นการที่โยมเอาคำตถาคตไปเปิดเผย กับหมู่มหาชน ก็ให้เข้าใจว่าความจริงเป็นแบบนี้ นะ อย่าไปท้อใจเสียใจน้อยใจเราสอนไม่เก่งหรือไงเขาไม่เข้าใจ หรือเขามีข้อโต้แย้งมา มันเป็นธรรมดาเขาเป็นพวกดินมหาปฐพี นะ พระศาสดา ทรงสั่งสอนเทศสั่งสอนเพราะเห็นใจพวกเศษดินปลายเล็บ เขาจะเสียโอกาสเมื่อไม่ได้ฟังธรรมไม่มีคนชี้บอก ต่อให้เขามีอินทรีย์ขนาดไหนแต่ไม่มีคนสะกิดนิดนึงเนี่ยพวกเนี้ยบรรลุไม่ได้ โยมเนี่ยมีปัญญาทั้งนั้นน่ะ แต่ถ้าไม่บอกว่าละนันทิเป็นยังไง วิญญาณเป็นยังไง ดูนะกระบวนการทำงานของวิญญาณใครจะมานั่งสังเกตจริงไหม มันก็ปล่อยจิตไหลไปฟุ้งไปเรื่อยๆนะแล้วโยมจะเห็นว่าไอ้พวกเนี้ยทุกข์มาก เพราะมันหยุดจิตไม่เป็น นะ มันหยุดจิตไม่เป็นเอามาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่เป็น แต่พวกเราเนี่ยจะทุกข์น้อย ลงจึงบอกความทุกข์ของโสดาบันเหลือแค่เศษดินปลายเล็บ นะ เวลาโยมมีความทุกข์โยมก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจโลกมันวุ่นมากปวดหัว <laughs> ไม่อยากคิดอะไร อยู่กับลมนั่งเงียบๆสบายๆหรือนอนบนเตียงสบายๆดูลมหายใจเข้าออกไป คิดอะไรไม่ออกก็นั่งรู้ลมไปอะโยมอย่าไปทุกข์มันไม่รู้จะทุกข์ไปทำอะไร ใช่ไหม